มาเก็บดอกใครที่ยืมตังอลิสอลิสจะไป
ลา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 
ลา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 
ค่ะแค่แค่
มา ลา โอ้
ฟีฟ้า
พี่สายหมอก
ฟีฟ้าฟีฟ้า
อลิสมาเก็บตัง
ฟีฟ้าฟีฟ้าฟีฟ้า
ค่าดาบพี่ยืมตังหนูอ่ะ
อลิสอยู่ไหนเนี่ย
ไปไม่ได้
โอ้โอ้เนี่ยอลิสอลิสมาให้มาให้พี่ฆ่าหน่อยเอ้าไม่ให้พี่ฆ่าอีก
คนคนเล่นก็ตั้งใจเล่นหน่อยหนูจะไปเก็บตังค์ พี่เขายืมตังหนูยี่สิบบาทเนี่ย
เฮ้ย จิตใจทำด้วยอะไรฮะอลิสฮะ
โอ้
จิตใจทำด้วยอะไรอลิสก็เอาเหรอลูก
เย่ยี่สิบบาท โอ้โห
ขนาดพูดได้ฟังแล้วยังจะกล้าเมินหนีอีกนะอลิส
ใช่อลิสจะเอา จะเอาตังไปซื้อขนมยำยำยำโอ้ยไม่ต้องเถอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะต้องมีสักวันที่พี่ฆ่า
เอ๊รู้ไหม รู้ไหมฉันน่ะฉัน ฉันคิดว่าอลิสมันคงเก็บตังค์ไม่ได้หรอกเพราะว่าอลิสเตี้ย
ว่าไงอลิส พี่ขอฆ่า
โอเคกูขอโทษก็ได้ปะ
อีเอ้ยฆ่าไม่ได้สักไอ้
รู้สึกผิดเลย เงียบอีกเออ ลาลาลาโอ้ เอาตังค์อลิสคืนมา ต้องมีสักวันที่ลิสฆ่าพี่ได้เนี่ย
เอ้ย ทำไมทำไมรอบนี้เราเราได้ยินแบบชัดเจนว่าพี่ขอค่าเนี่ย
ฉันจะจำแก จำแกไว้โอ้โหอลิสลูก
พี่
ทำตัวดีๆหน่อยสิลูกโอ้โหทำตัวมากเลยลูกมึงว่าใครละโอ๊ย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 
อลิสพี่ขอฆ่าโอ้อลิส
โอ้พี่แมนอะ
พี่เอลสูคิดว่าเราควรจะวางแผนไหม
อะไรของพี่แมนเนี่ยโอ้จะเก็บตังค์ก็ไม่ได้
โอ้โหขนาดพูดให้ฟังมึงยังไม่ฟังอีก
อันติมาแล้ว
จิตใจทำด้วยอะไรฮะ
เวลาเสร็จอีแน่บอลอันติเอ้ยอันติไม่โดน
เป็นอลิสที่หูทวนลมหรือไงฮะ
เอาเอาเอ้ย เย้
อุ้ยอลิสโอ้โอ้โชคดีเนี่ย
เอา damage ไม่เห็นแรงเลย
มัน damage ไม่แรง
จี เอ็ม buff อันนี้หน่อยอันนี้อย่าง damage แรงๆเลือดหนาๆ
อลิสมาเอออลิสพี่ว่าอลิสไปฟาร์มเหอะ
โอเค ไม่พึ่งพา ไม่พึ่งพาก็ได้อลิสอยู่รอด
โอ้ วัน นี่อลิสหูหนวกปะเนี่ย
อืม อืม
อยากจะมีหน้ามาตั้งค่าอีก
ต้องตั้งค่า อันนี้มั้ง เออเออเอาอันนี้ก่อน
อลิสพี่ขอป้อมหน่อยได้ไหมอลิส
ตั้งค่าตรงไหนเนี่ยอาค่าก่อนละกัน
ไอ
เออ ตั้งค่าเสร็จแล้ว ได้เวลา ของอลิสนี่เอ้ยพี่ทีมทำอะไรอ่ะอันติเอาเอาอันติเอา
ฉันว่าฉันรู้สึกสงสารเจ้าเจ้าลมนั่นแล้วแฮะ เออจะสงสารไปทำไม
มันก็เป็นลมเดี๋ยวมันก็จางหายในลมอีก
ช่างเถอะ หนูให้อภัยพี่อสุ
เอา มันได้ล้างตอนไหนวะเนี่ย
แต่เก็บดอกเบี้ยแต่พี่ต้องจ่ายตังค่าปืนด้วย
อลิสพี่ว่าดันป้อมเหอะโอ้นี่อลิสหัวหนวกปะเนี่ยอลิสพี่ขอค่าหน่อย
สิบล้านบาทจ่ายมาด้วยนะมันหนักแถมอลิสต้องถืออีกอลิสยิ่ง
พี่ต้องการคิวพี่ไม่อยากโดน report
อลิสยิ่งอันนี้อยู่ แดงน้อยอยู่
โอ้ ว้าวเจ้าของภาค
ไปร้านบัฟฟ้าดีกว่า ว่าดิเออ
เอ้าอลิสมาทำอะไรเหรอ
เออหนูแค่มาฟาร์มเฉยๆค่ะหนูแค่มาช่วยพี่ฟาร์มเออ
อ๋อมาช่วยพี่ฟาร์มเหรอ
เชื่อสิเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โดนด่าตอนท้ายเกม
ได้เลย ตบเสร็จเดี๋ยวพี่ พี่กะว่าจะไปนอนซะหน่อยนะ
เออกูขอโทษก็ได้วะ
อลิสได้ยินพี่เมาส์ละมั้ง
เออ ลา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 จิ
เอ้าไงอลิสมาให้มาให้พี่
ไอชิบ เอ้ยเอ้า
อลิสพี่ขอข้าวหน่อยนะนะ
พี่แวนหายอ๋ออยู่นี่ พี่แวนอันนี้ไงเอ๊ะเอ๊ะ
นะอลิสเอ อจิตใจทำด้วยอะไรฮะพี่ไม่ได้ฆ่าแต่พี่โดนแต่พี่โดนเอลสูฝั่งน้องฆ่าเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า โอ้
โอ้
ชัดเจน
เอ้ย
ไม่ฟังอะไรจักคำเลยอ่ะ
ไอเอ้ยมันมันรู้เนี่ยว่ากูเวรป่าเนี่ย
เออก็พูดเมื่อกี้ไง โอ้จำเป็นลืม ลืมไปได้ยังไง นี่ไงอุ้ยคุณทวด คุณทวดอย่าทำหนู คุณทวด แหมเรียกกูสแกเลยนะอีเด็ก โอ้พี่ พี่เซต พี่ป่าวะ
ฉันว่ามันฉันเริ่มฟังไอ้เจ้าลมนั่นนี่ออกแล้ว
โอ้ยคุณทวดอย่าทำหนู อย่าทำหนู คุณตาจะไม่ทำนะ ถ้าเกิดหนูไม่เปลี่ยนเรียกคุณตาว่าคุณทวดเนี่ย
เออไม่เดี๋ยวฉันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะแปลให้ฟังนะ
โอ้ ก็พี่
ลมบอกว่าเออสวัสดีโอ้โหโคตรยาวความหมายแค่เนี้ย
ก็คุณตาคุณทวดไหมล่ะฮะ แก่ก็แก่เหมือนกันเนี่ย อ้าวอีเด็กนี่เดี๋ยวเจอ
ถามจริง
จะจะมีสักวันที่กูฆ่ามึงได้อีเตี้ย พี่ว่าหนูเตี้ยอีกแล้วว่า
อลิสมันคงไม่ได้ยินหรอกเพราะว่าไอลิสมีใบเสร็จหูหนวกอยู่
อลิสมาช่วยพี่หน่อย ช่วยหน่อยซอยคอยแน่
โอเคกูไม่ได้พี่มึงอีกเออเออ
อ้าว
ช่างเถอะ
ไงอลิสพี่ฆ่าได้แล้ว
อย่างน้อย เราก็ได้พักผ่อนหย่อนใจอ่ะอะมั้ง
ขอบคุณที่ชมนะ
มั้ง
ทำไมความรู้สึกของซินิเซียช้าจังวะ
ไม่กลับดีกว่าเอ้ยไม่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 กลับ เราจะห้าวใจจ่อ
อลิสมาช่วยมา อลิสกับซิเนสมาช่วยพี่ฆ่าหน่อยพี่ไม่อยากตาย
เราต้องสู้ต่อไป
โอ้ยโอ้ยสารยำให้เพื่อนหน้าให้เพื่อนตายแต่ตัวเองรอดเนี่ยนะจิตใจทุกไรให้เอลสุ
โอ้ฮิวมาก อาจจะชาติได้ ได้
ก็จิตใจก็จิตใจทำด้วยเพื่ออยู่รอดไง
คุณทวดคุณทวดอลิสอยากลอง damage ของตัวเองอ่ะอ้าว
รอดและคุณตารอด
นี่แน่อ่ะอ้าว
เออโล่งอกเลย
ขอโทษ เอ้ย
อ้าวไงอลิสพี่ขอ
เมื่อไหร่จะได้ฆ่าเนี่ยอยากฆ่าคนแล้วเนี่ย
ขอมันมัน มันได้ยินบ้างไหมเนี่ยฮะ
โอ้มันมันไม่ได้ยินหรอกมันหูหนวก
เฮ้ยเราฆ่าได้เป็นพวก
ฮะ
พวกตัวโหดๆนี่ก็ดีอยู่นะ
หูหนวกเหรอ ใช่เนี่ยใบเสร็จเนี่ยโอ้
จะได้ฆ่าตัวโหดๆเอ้ยงั้นเอาพี่ฟอร์เรนดีกว่า
ใบเสร็จอลิสหูหนวก
ได้ข่าวว่าโหดนักโหดนะ
เก็บตังค่าหูหนวกยี่สิบบาทโอ้
เออเออ หนูขอโทษ
ราคาแพงจังวะฮะเดี๋ยวนะ
อย่าฆ่าหนูเลยคุณทวด
ยี่สิบบาทมันแพงตรงไหนอ้าว ตายหาตายหิวแล้วอลิสรู้
สมน้ำหน้าอีเด็ก
ยี่สิบบาทมันแพงตรงไหนวะ
โอ้
เออเออเออวะ
ลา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 เออพี่นาคอส
มันมันแพงจริงด้วยวะ
นี่แน่ ไม่โดนอ่ะ
อลิสพี่ขอได้ไหมพี่ชื่อนาคอส
งั้นไปช่วย พี่นาตาชาดีกว่า
มันได้ยินบ้างไหมวะ
โอ้ยมันมันจะได้ยินอะไรมันหูหนวก
อี โอ้
อ้าวเหรอ
นึกว่าจะมาทางเราสิ
ยารู้ด้วยเหรอ
รู้สิ
อ้า
ทำไมตอนรู้ทำไมเสียงเปลี่ยนล่ะ
ช่วยด้วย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  โอ้โห
โทษทีเพื่อน
ใจกูเตกสลายเลย
เสลดติดคอ
เสียงลิ้นกูเปลี่ยนไป หนูป่าเปลี่ยนไปนะหนูป่าเปลี่ยนไปหนูยังน่ารักสดใสเหมือนเดิม อ้าว โอเคงั้นเอ้ยเนี่ยพี่ฟอเรนนี่ ฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง
ทำไม ทำไมอลิสฆ่าเยอะจังอะลูก
ถ้าเกิดอีกสองตัวเป็นฟอเรนกับคุณทวดนี่ยังดีอยู่นะ
โอ้โหยังจะมีหน้ามาหิว
หนูอยากคิวแค่สามคน
อะไร
ว่าไหมพี่ทาร่าหนูขอโทษนะ
อลิสหนูไม่มาก อ้าวเหรอ
ที่ไปร้านคีพี่อะ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกวะ
ให้อภัยไหม
จะบอกได้ไง
ตอบหน่อยสิ
กูถูกจับมัดขังอยู่เนี่ย
พี่ทาร่าตอบหนูหน่อย
มัดขังด้วยอลิสเนี่ย
เฮ้ย
แต่ตอนนี้สเลดติดคอ
เฮ้ย โอเคช่างเถอะไปเอามังกรดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว
สาบานนะว่าน่าเสลดติดคอ
เดี๋ยวนะ
สาบาน
เมื่อกี้หนู หนู
มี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 
บินได้
ฮิปโปมหัศจรรย์ อ้าว โอ้เสียดายดิกูโคตรสงสารมังกรตัว
กู
นี่แง่
นี้ปะ
เอาโอ้ยอลิสอลิส stun ทำไมเนี่ยพี่จะตายแล้วเนี่ยอลิส
คุณทวด หนูขอโทษอย่าทำหนูอย่าทำหนูเออ
เอาอลิสล่อมาให้พี่ฆ่าเหรอ
คุณทวดยังรังแกหนูอ่ะคุณทวดไม่รักหนู
งั้น เอ้ยมันหูหนวกใช่ไหม
ใช่กูสู้ด่ามึงเลยแล้วกันนะ
อีเด็ก ว่ากูเออ
อี
อ้าว
อีเตี้ย
คุณทวดตายตอนไหนอีเด็กนี่แน่เอ๊ะ
มาช่วยข้าดิ เออช่วยรัดอีก
ฮะ
มันไม่ได้ยินหรอกเออมัน
สมกับความล่ำลือ
มันหูหนวกเออ
ช่วยด้วย
นี่แน่
ไอ้จิ๊บ
อลิสหูหนวกใช่ไหม
เอาไม่โดนเอาไปไหน
อี อีอีอี
ช่วยด้วยอ่ะ
อี อี
อ้าว
อี
รอดแล้ว
เฮ้ยอลิสหูหนวกเหรอ
ไหนดูพี่เซนซิ
เออ
คุณทวดอย่าทำพี่เซนหนู อย่าทำพี่เซนหนู
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่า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 
รอดแล้ว
อย่าทำพี่เซนหนู
ฉันว่าฉันว่า
ไม่เอาหรอก
ฉันว่าเมนซินเขาน่าจะเสียใจกับคำคำว่าช่วยด้วยเนี่ยเสียงเปลี่ยนเลย
เอ็นเอ็น ไอ้ไม่ไม่ไม่ อย่าทำพี่เซนหนูคุณทวดทำอะไรพี่เซนหนูฮะ
ลองลงพุ่มไม้
อย่ามานี่เออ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 
นะ อ้าวอลิสตาย
คือน่าสงสารกับเมนาริจริงๆ
สมน้ำหน้า
เอียงน้องว่าเอียงน้องว่าเป็นเป็นคนจ่ายจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเงินคนที่ต้องจ่ายคือ
อลิสมันไม่ได้ยินหรอกมันหูหนวก ว่านะ
ยู เอ โว้ย
ถ้าเกิดเจ้าของช่องเขาไปเอาคลิปนี้ไปลง
เฮ้ย
ก็คงอลิสไม่รู้หรอก
โอ้สิเนเทีย คิดช้ามาก เขาอัดคลิปอยู่
อ้าวเหรอ เอองั้นช่างเหอะตีป้อมดีกว่า เยอะเยอะดีกว่าปรึ๊ด